อยู่กับอ้ายแค่เฮ็ดตามหน้าที่แต่ใจมีตีจักมันอยู่หมองใด อ้อมกอดเก่าๆที่เคยอยากใส่ ยังจำเป็นกับเจ้าบ่ถ้ามีหยังเว้าก็บอกอ้ายโลดเด้อก็ใจมันแต่หาสนกลับบ่พอ เจ็บสิอดเอาสิเศร้าคือต่อกับคำว่าฮักอยู่ อยู่กับอ้ายก็เฮ็ดตามหน้าที่แต่ใจนี้ดีจักเป็นอยู่หม้องใด อ้อมกอดเก่าๆที่เคยอยากใส่ ยังจำเป็นกับเจ้าบ่ถ้ามีหยังเว้าก็บอกอ้ายโลดเด้อก็ใจมันแต่หาส่วนกลางบ่พอ เจ็บสิอดเอา สิเศร้าคือต่อกับคำว่า อยู่ เจ็บสิอดเอาสิเศร้าคือต่อ กับคำว่า อยู่
มื้ออื่นก็เปิดงานแล้วครับพี่น้อง วันที่ 31 กลางวันหมอลำกลางคืนหนัง ผู้ที่ว่างก็มาเที่ยวงานครับ วัดอุดรบ้านคูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์